เรียบร้อยแล้วครับทุกคนนะครับรถมอเตอร์ไซค์ผมเจอ เหยียบน็อตเข้าไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับตื่นมายางแบนเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการ ปะยางตัวหนอนกันนะครับกับยาง tubeless ที่ไม่มียางในแบบนี้วิธีการจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการปะยางกันสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นชุดปะยางแบบตัวหนอนนะครับผมซื้อมานานแล้วล่ะแล้วก็ยัง เคยใช้ไปหนเดียวนะครับในกล่องเนี่ยก็จะมีอุปกรณ์เยอะนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญเลยก็จะเป็นน่าจะเป็นไอ้ตัวเนี้ยนะครับเขาเรียกว่าตัวหนอนนะมันน่าจะทำมาจากขี้ผึ้งแล้วก็มีพวกเส้นใย ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีชุดในการเจาะ นะครับในการทะลวงดึงอะไรต่างๆนะครับแล้วก็จะมีที่วัดลมด้วยตัวนี้มันจะเป็น ของยี่ห้อนี้นะครับ สมาย นะครับเอาไว้ปะยางนะครับแล้วก็ในชุดของเขาอีกตัวหนึ่งก็จะมี ที่ปั๊มลมนะครับเป็นปั๊มลมแบบ แบบเ, เสียบที่จุดบุหรี่ได้นะครับ แล้วก็ ใช้พ่วงกับแบตก็ได้นะครับอันนี้เป็นปั๊มลม ใช้จากพ่วงจากแบตเตอรี่นะครับ เป็นปั๊มลมอัตโนมัตินะครับและนี่ก็เป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ในการปะยางตัวหนอนในวันนี้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีการปะยางกัน หลังจากที่เราดึงน็อตออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นะครับตัวที่เป็น ไขควงไม่ใช่ไขควงสิเป็นอุปกรณ์ในการทะลวงนะครับทำให้เหมือนเป็นการเปิดบาดแผลให้มันกว้างมากขึ้นนะครับแทงเข้าไปเลย แทงเข้าไป นะครับ เดี๋ยวผมไปใส่เกียร์รถก่อนนะครับล้อจะได้ไม่หมุน โอเค อันนี้เป็นการเปิดบาดแผลนะครับให้มัน สามารถที่จะ ทะลวงเอาเจ้าตัวหนอนนี้ใส่เข้าไปได้ สักหน่อย โอเค ทีนี้ก็แกะตัวหนอน ออกมาหนึ่งตัว นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับก็อาจจะงงๆหน่อย มาก็เอาเจ้าตัวนี้ ใส่เข้าไป ลักษณะของเขาจะเปียกๆเหนียวๆนะครับเหมือนกาวเหมือนยางพาราโอเค นี่นะครับใส่ได้แบบนี้แล้ว ใส่ได้แบบนี้แล้ว ก็แทงเข้าไปใน จุดที่มันมีโดนรูรั่วนะครับที่มีบาดแผลได้เลย นะครับ ปึ๊บ โอเคมา นี่นะครับดันเข้าไปให้สุดอย่างนี้เลยนะครับให้จมเลยนะครับแล้วก็ ดึง เครื่องมือออกมา ปึ๊บ นะครับลักษณะนี้ เมื่อกี้ผม พลาดไปอันหนึ่งนะครับดันเข้าไปไม่สุด นะครับพอดันเข้าไปไม่สุดเนี่ย เดี๋ยวมันจะปะไม่อยู่มันจะอุดไม่อยู่นะครับดันเข้าไปให้สุดเลยให้มันจมลงไปแบบนี้นะครับ นะลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเอา คัตเตอร์นะครับคัตเตอร์มาตัดออก โอเคเดี๋ยวผมจะเอาคัตเตอร์ตัดออกนะครับ ใช้คัตเตอร์ตัดออกได้เลย เรียบร้อยครับหลังจากที่เราปะรอยรั่วนะครับรูรั่วเรียบร้อยแล้ว นี่ เจ้าตัวน็อตตัวนี้นั่นเองนะครับที่ทิ่มเข้าไปในล้อเรา เป็นบทเรียน สบายใจเดี๋ยวเราสำรวจก่อนนะครับว่ามีทั้งหมดกี่แผล ยังไม่ได้สำรวจเลย โอเคครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองใช้เจ้าตัวปั๊มลมตัวนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะต่อจากแบตเตอรี่นะครับแล้วก็แนะนำนิดนึงนะครับท่านสำหรับใครที่จะใช้เจ้าตัวปั๊มลมนะครับที่ใช้วิธีการพ่วงไฟฟ้าจากแบตนะครับ ต้องสตาร์ทรถด้วยนะครับแบตเตอรี่เนี่ยจะได้มีการ run นะครับเจ้าตัว ตัวไดชาร์จหรือว่า อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมัดข้าวต้มเนี่ยจะได้ทำการชาร์จแบตเตอรี่ไปได้ในตัวนะครับต้องสตาร์ทรถด้วยนะครับ อุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับสำหรับที่ชาร์จไฟแบบนี้นะครับ ก็อุปกรณ์หลักๆก็คือจะมีเจ้าตัวปั๊มลมตรงนี้นะครับแล้วก็เขาจะมีสายมาให้นะครับ สองเส้นอ่า ตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ดีกว่าตัวนี้เป็นแบบ เป็นแบบหนีบนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปหนีบจ้ำกับกับแบตเตอรี่เลย นะครับแล้วก็อันนี้เป็นปลั๊กนะครับ นี่ปลั๊กก็ต่อเข้าไปแบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็เอาอันนี้ไป คีบกับขั้วแบตเตอรี่ได้เลยนะครับไป โอเคเดี๋ยวผมจะหนีบเข้าไปที่ ขั้วลบก่อนนะครับ โอเค ได้แล้ว ลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ทรถ หลังจากนั้นก็เปิดสวิตช์ที่ตัวเครื่องปั๊มลมนะครับ แล้วตอนนี้ก็เติมลมเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ในกล่องเนี่ยก็จะมีเจ้าตัวที่เอาไว้วัดลมแบบนี้นะครับอ่า ไว้วัดลมแบบนี้เวลามีลมมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้นี่วัดดูว่าได้ลม ปริมาณ พี เอส ไอ ที่เราต้องการหรือยังนะครับก็กดไปเลยที่ที่จุ๊บลมนะครับ อ่ามันก็จะเด้งขึ้นมา ตอนนี้ นะครับลมที่เข้าไปอยู่ประมาณ สามสิบ ห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด นะครับก็โอเคแล้วสามสิบเจ็ดเดี๋ยวเช็คอีกรอบหนึ่ง นะครับอ่ะได้ประมาณนี้สามสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็เท่าที่ฟังเสียงนะครับแล้วก็ดู ร่องรอยจากแผล นะครับอ่ะเดี๋ยวมาให้ดูแผลกันใกล้ๆนะครับ ก็โอเคนะครับอันนี้ไม่มี ไม่มีลมรั่วอะไรออกมานะครับ อ่า ยางเส้นนี้ก็ใช้มาประมาณสักปี ปีกว่าๆได้แล้วนะครับอันนี้เจอแผลแรกนะครับ แผลแรกเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะลองทำการทดสอบนะครับด้วยการเอาน้ำสบู่นะครับหรือว่าน้ำน้ำยาล้างจานก็ได้นะครับมา ชโลมให้ทั่วๆบริเวณที่ มีรอยรั่วนะครับว่ามีอาการรั่วซึมของลมหรือเปล่านะครับ ส่วนเจ้าไอตัวที่เอาไว้ทำเอาไว้อุดรูอุดรูแบบนี้นะครับเจ้าตัวหนอนเนี่ย หลังจากที่เราตัดแล้วเนี่ยแล้วมันเกินเกินออกมาแบบนี้นะครับไม่เป็นไรเลยนะครับปล่อยเอาไว้นะครับไม่เป็นปัญหาแล้วก็ไม่มีอุปสรรคอะไรต่อการขับขี่เลยนะครับปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ สบายๆและเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆสึก ไปเองนะครับแต่ว่าโอกาสที่เจ้าตัวหนอนอันนี้มันจะหลุดออกมาจาก รูจากแผลของเขาเนี่ยอันนี้ไม่มีทางเลยนะครับยากมากๆยากมากๆนะฮะเพราะว่าเห็นจากตอนที่ใส่ไหมครับตอนที่ใส่นี่ก็ใส่ยากนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมใช้น้ำสบู่นะครับปึ๊บ น่ะ ถ้ามันมีอาการรั่วนะครับยังมีอาการรั่วซึมอยู่เนี่ย ฟองอากาศมันจะผุดๆขึ้นมา แต่อันนี้ เห็นไหมครับ ไม่มีเนาะ โอเค อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านเสร็จเรียบร้อย สำหรับการปะยางตัวหนอนด้วยตัวเอง เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการปะยางด้วยตัวหนอนนะครับด้วยตัวเองด้วยนะฮะไม่ใช่ด้วยตัวหนอนอย่างเดียวง่ายนะครับจริงๆแล้วไม่ยากเลยนะครับแล้วก็จริงๆสำหรับใครที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับแนะนำว่าให้มีชุด ปะยางที่เป็นแบบตัวหนอนอย่างนี้นะครับติดรถหรือว่าติดบ้านเอาไว้ก็ดีนะครับเพราะว่าอย่างของผมเนี่ยผมซื้อชุดนี้มานานมากแล้วนะครับตั้งแต่โอ้มี ห้าหก ปีได้แล้วแต่ว่าจำนวนในการใช้เนี่ยก็น้อยมากๆเลยแต่ก็ถือว่าโชคดีแล้วครับที่ไม่โดนไม่โดนตะปูหรือว่าไม่โดนน็อตทิ่มเข้าไปนะครับแล้วก็เมื่อวานไปธุระกลับมานะครับแล้วก็เช้านี้ปรากฏว่าตื่นมาก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองยางแบน เรามีอุปกรณ์อยู่มันก็สามารถที่จะซ่อมและก็ดูแลได้ทันท่วงทีเลยนะครับมีอุปกรณ์แบบนี้ติดบ้านไว้โอเคเลยนะครับเราสามารถทำงาน DIY ได้ด้วยตัวเองนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการเปลี่ยน วิธีการปะยางด้วยตัวหนอนแบบง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ